เราสามารถเพิ่มความเป็นมงคลให้กับประตู
อืม
ทุกครั้งที่เปิดประตูเข้าออกเรียกว่าออกไปให้ได้งาน กลับมาให้ได้เงิน
อืม
เราสามารถที่จะเอาเหรียญจีนด้ายแดงเหรียญสามเหรียญผูก
อืม
ด้วยด้ายแดง นะ
อืมอืมอืม
อย่างที่พวกเราที่ชมรม
ทำกัน อืม
พกกันเป็นปกติ
อืม
มาผูกเอาไว้ที่ด้ามจับ
อ๋อ
หรือลูกบิด
อ่าฮะ
ซึ่งหมายความว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราผลักเปิดปิดหรือบิด นะ ก็จะมีแต่ความอ่า
ก็จะได้ ถามแทนอีกแล้วกันผูกด้านในหรือด้านนอก
ก็อยู่ที่เราอีกอะ
อืม
นะฮะถ้าที่นั่นเนี่ยเป็นบ้านเราแล้วมีอาณาเขต รั้วรอบขอบชิดไว้ใจได้ดีที่สุดก็คือทั้งนอกและทั้งใน
สามเหรียญพอ
ก็ ใช้คำว่าออกไปให้ได้งานกลับมาให้ได้เงิน
อืมฮึ
ใช่ไหมตอนบิดจากข้างในบ้านเพื่อออกไปสู่ภายนอกขาออกเราก็จับลูกบิดในใช่ไหม
อืม อืม
อ่าเราแขวนอยู่ที่ลูกบิดในหรือที่จับในถูกไหม
อืมอืม
อ่ะมันก็หมายความว่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าออกไปความมงคลความเป็นมงคลก็เกิดขึ้นกับเราแล้วตามเราออกไปไปได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมา
อืม อืม อืม
ตอนกลับเข้ามาอะไรที่มันไม่ดีระหว่างทางมันไม่ใช่มีแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เสียก็มีพอมาถึงจุดนี้ปั๊บเหรียญสามนี่มันก็ช่วยระบายความเป็นอัปมงคล
อืม อืม อืม
เพิ่มเติมความเป็นมงคลก็ให้ได้เงินให้ได้ทองให้ได้สิ่งที่ดีๆเข้าบ้านมีโชคมีลาภ
อืม
เนี่ยแค่ประตูหน้าเนี่ยได้ตั้งเยอะตั้งแยะ